ให้ประสบการณ์ต้นซากุระหน่อยว่าใช้เวลานานแค่ไหนมันถึงจะได้สวยงามขนาดนี้
อ่า ตอนนี้น่าจะหกปีได้แล้วห้าหกปี
หกปีนะครับ ต้นประมาณไหนพี่พี่พี่เอามา
ก็เล็กๆเล็กๆปลูกเล็กๆเลยเริ่มแรกปลูกเล็กมาก
ปลูก น่าจะสักยี่สิบเซน
สักหัวเข่าอ่ะ
หัวเข่านะครับ ต้นเบี้ย
ใช่ต้นเบี้ย
ไม่ไม่ใช่ต้นตอนนะครับโอ้โหสวยมากเลยพี่สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้านสวนเกษตรแบบผสมผสานของพี่นนท์ที่เกาะเหนือประเทศนิวซีแลนด์ครับ ซึ่งเป็นการจัดสรรพื้นที่แบบลงตัว และสวยงามมากๆ ในพื้นที่ สิบ ไร่กลางหุบเขาบรรยากาศสวยงามมากทุกคน ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าของสวนและชมบรรยากาศรอบๆครับ ว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับพี่นนท์ครับเจ้าของสวนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเก็บหน่อไม้นะครับ สวนผสมผสานพี่นนท์เริ่มเริ่มมากี่ปีแล้วครับทำ
อ่าสี่ห้าปีแล้วครับ
โอ้นานนานพอสมควรนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นหน่อไม้เอ่อครับผมโอ้ซึ่งหายากมากเลยนะครับ ที่นิวซีแลนด์พี่นนท์เนื้อเนื้อที่ทั้งทั้งหมดกี่ไร่พี่เนี่ย
สิบไร่ครับ
สิบไร่ครับ
ใช่สิบไร่
รอบๆนี่ตามตามรั้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับและที่
ข้างหลังเขา
ที่ติ๊กเดินไปที่รั้ว
อ๋อ
ที่เป็นลำน้ำอันนั้นเราเก็บไว้ให้นกยูงมันทำรัง
อืม
เลยไม่ได้ใช้ไม่ได้ตัดหญ้ามัน
พี่พี่ซื้อนานยังพี่
ซื้อนานแล้วเกือบเกือบสิบปีแล้วอะปรับสร้างบ้านแล้วก็ที่ประมาณห้าแสน
น่าจะ ห้าแสน
ไร
ใช่
กี่ปีแล้วนะพี่นนท์
สิบปีแรกที่ที่เราเจอกันนั่นใช่ไหม
สิบกว่าปีแล้วมั้ง ใช่ปีนั้นแหละที่
สิบกว่าปีใช่ใช่พ่อโนเนมา
พี่เริ่มเอาเต็นท์มากางนอนทำไอ้มาตัดหญ้า
ถ้าเป็นถ้าเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่พี่
ที่เราคุยกัน คูณยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ยี่สิบเอ็ดนะสิบกว่าล้านนะก็โอเคนะครับ
ก็ถ้าพี่สี่ล้านพี่ขายพี่กลับไปอยู่บ้านก็
เออ
ยี่สิบกว่าล้าน
ครับ
อุ๊ยตอนนี้มันขึ้นราคาแล้ว
ใช่ที่นี่ตอนนี้ล้านกว่า
อืม
ครึ่งที่พี่สร้างมาตอนนี้ล้านกว่าที่
พี่นี่เขาเรียกเอ่อลามใช่ไหมพี่
ใช่ลามไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ดนะถ้าเป็นเมืองไทยก็พันอะไร
มะนาวมะนาวไร้เม็ดอะบ้านเราอะ
ตา ตาฮิติอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อสวยสวยนะมะนาวเนี่ยดกมากเลย ขายยังไงพี่ถ้าขายเนี่ย
ขายกิโลห้าดอล
กิโลละห้าดอลนะครับ โอ้โห เยอะแยะเลย
ในตลาดในตลาดซูเปอร์น่าจะหกเจ็ดดอล
อืม
มาซื้อที่นี่หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งกิโลแถมหนึ่งกิโล
<laughs> โปรโมชั่นครับ
เหมือนได้ฟรี
<laughs> มาซื้อกับสวนหนึ่งกิโลแถมหนึ่งกิโล
เหมือนได้ฟรีเลย
อ่าเหมือนได้ฟรีนะครับ โอเคครับพี่ให้ประสบการณ์ต้นซากุระหน่อยว่า ใช้เวลานานแค่ไหนคุณถึงจะได้สวยงามขนาดนี้
อ่า ตอนนี้น่าจะหกปีได้แล้วห้าหกปี
หกปีนะครับ ต้นประมาณไหนพี่พี่พี่เอามา
ก็เล็กๆเล็กๆปลูกเล็กๆเลยเริ่มแรกปลูกเล็กมาก
ปลูก น่าจะสักยี่สิบเซน
สักหัวเข่าอ่ะ
หัวเข่านะครับ ต้นเบี้ย
ใช่ต้นเบียร์
ไม่ไม่ใช่ต้นตอนนะครับ โอ้โหสวยมากเลยพี่ตรงนี้ หน้าบ้าน มุมดีมากเลย <laughs>
<laughs>
สุดยอด
เปรี้ยวมาก
มะนาวญี่ปุ่นนะครับโจสุ
หนูก็นึกว่ามีแค่นั้นพี่นนท์
ต้นไม้แปลกๆ
ไปนะ ปีนี้น่าจะดก
ไม่ค่อยทันนก
ดูดอก
ไม่ทันนกใช่ไหมพี่พี่นนท์เอา
อันอันนี้ดอกมันใช่ไหมครับ
ใช่ฉีด
เน็ตมาคุม
ปีนี้ดอกเยอะมาก
โอ้ยดอกเชอรี่
น่าจะมีผลเยอะ
สีแดงใช่ไหมเนี่ย
สีออกขาวชมพูอ่ะแดง
อันนี้ ต้นเชอรี่จ้ากำลังเป็นดอกตุปุติปิเลย
เยอะมากเลยปีนี้
เห็นไหมว่าค่ะดอกเชอรี่นี่ดอกเชอรี่สี
อ๋อ
อ๋อ
กิน
แต่พี่ยังไม่กล้ากิน คิดว่าเหมือนกันอ่ะไม่แน่ใจ
แต่สวยนะต้นสวยนะพี่นะ
หวานหวาน
ปิง
มันจะเป็นผลยาวๆแล้วก็ข้างในเหมือนเม็ดไข่ปลาคาเวียร์
ปิงจราม อ๋อ
แกะออกมาเหมือนกับไข่ปลาคาเวียร์เลยข้างใน เม็ดมันจะยาวๆอย่างนิ้วก้อยอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ แพงมาก
พี่ได้ต้นพันธุ์มาจากไหนเนี่ยจาก
อันนี้ซื้อมานานหลายปีแล้วครับ
จากจากช็อปเนี่ยครับแถวแถวบ้านแถวแถวนี้
ใช่ใช่ ซื้อมาปลูกก่อนที่จะสร้างบ้านแล้ว โตช้า
อืม เป็นต้นสัง
พี่ชอบกินตอนมัน สีขาวๆข้างในอ่ะแต่ไม่ชอบสีน้ำตาล
ใช่ใช่หนูก็ชอบอย่างนั้น มันอร่อย
เหมือนในมะพร้าวอ่ะ
อัลมอนด์ค่ะต้นอัลมอนด์ใครเคยเห็นต้นอัลมอนด์บ้างครั้งแรกเหมือนกันค่ะเคยเห็นไม่เคยเห็นต้นอัลมอนด์เห็นแต่ ที่มันเป็นเม็ดสำเร็จแล้วในตลาด หน้าตาเหมือนลูกพีชเลย
เอ้ย ไอ้ลูกที่เขาไปคั่วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
อัลมอนด์ที่คั่วเหมือน
หน่อไม้ไล่หน่อไล่
อันนี้ใหญ่
เออ ขึ้นกลางนี่เลย <laughs> ดูนะครับหน่อไม้
ตอนนี้ใหญ่
พี่ได้มาดูมาดูโอ้บักหลาบ้านบัว
บ่อย
จะไม่ตายแล้วพี่น้อง
ตายไม่ตาย
แล้วก็ดีใจ
มันมี
บักหลาจะได้ออกแล้วลูกหนูจะได้ออกแล้วลูก
แล้วมันฟังภาษาไทยไม่ออกหรอกครับ
ไปอยู่กับมันเหรอ
น่าจะด่างใบแต่ว่ามันด่างลูกด้วย
จ้าสาวโอ้เป็นสาว
นี่คือมะนาวด่างครับ แปลกมาก
เออให้ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ราคาไม้ด่าง
ราคาเท่าไหร่ประมูลประมูลมาเลยครับ
อืม
ก็เห็นแต่กล้วยด่าง
อืมนี่เพิ่งเห็นมะนาวด่าง
นี่ อันนี้มะนาวด่าง ของแปลกครับพี่น้อง สวยด้วยนะ
อืมสวย